นั่นคือสติลูกสติ สติที่มันตั้งมั่นอยู่กับเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าลองฝึกตัวเองมันต้องมีเรื่องของวินัยเรื่องการบังคับตัวเองพระอาจารย์เวลาสอนเนี่ยพระอาจารย์จะย้ำกับลูกศิษย์พระอาจารย์เสมอพระอาจารย์ขอสองข้อ เอาไว้ใช้ในการดำเนินชีวิตและนักเรียนจะประสบความสำเร็จ ข้อแรก ตัวเองให้ได้ เตือนตัวเองให้ได้ลูกยิ่งเราโตไปยิ่งจะไม่มีใครเตือนเราได้ลูกเรียนจำไว้นะจำพระอาจารย์ไว้นะลูก ตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ พูดมายังเตือนเราได้ ครูบาอาจารย์ยังตีสมัยพระอาจารย์เป็นเณรท่องว่าอัตนาโจทยัตตานังแปลว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง สองบังคับตัวเองให้เป็นให้ได้ และนักเรียนจะประสบความสำเร็จ ย้อนมาถึงต้นแบบกราบครั้งแรกเราไม่ต้องถามเลยนะครั้งแรก กราบครั้งแรกนี่เห็นในต้นแบบ กรรมอะไรลูกกรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สังเกตเราวันหนึ่งเราทำกุศลกรรมเนี่ย มากหรือน้อยกว่าอกุศล เราสังเกตได้ง่ายบางคนบอกโอ้ชีวิตเราเกิดมาไม่มีอะไรดีเลยแย่ เราโดนเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ชีวิต วันนี้พระอาจารย์ก็อยากจะฝากย้ำไว้ สิ่งที่พระอาจารย์ฝากไว้สองข้อ ในการที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จนั่นก็คือการเตือนตัวเองให้ได้กับการ บังคับตัวเองให้ได้แล้วก็ขอให้นักเรียนคณะครูทุกคนทุกท่าน ให้สุขสมหวัง เจริญยิ่งในชีวิต อีกยิ่งขึ้นไป ยะถาให้ผีสัตหีให้คนรู้จักเพราะนั้นเวลากรวดน้ำให้ได้ ลินให้ต่อเนื่องห้ามให้ขาด ถาวะปริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัฏฐาภาลัง
กราบลาพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตา ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง พระอาจารย์ด็อกเตอร์ พระมหาสุวรรณจันทสุวรรณโน แต่เป็นฐานาเป็นชื่อ ปลัดพระครู ธรรม พระ ปัน อยู่ในใจรอ ที่แนะแนวทางท่านเดินนำสู่เรื่องคณิตศาสตร์ จะบอกหนู ว่าเด็กถามอาจารย์ครับเด็กเขาถามผมว่าเวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ เวกเตอร์ j ทำไมจึงเท่ากับศูนย์อาจารย์สุพจน์สอนมหาวิทยาลัย เขาเขาจะบอกภาษาเมตรบอกว่ามันมาจากนิยามบอกมันไปเลยมาจากนิยาม ครูตอนนั้นเป็นพระอาจารย์ขออนุญาตเด็กไม่ต้องการคำว่ามาจากนิยามหรือทฤษฎีเด็กอยากรู้ว่ามันมาจากไหนโอ้โหแกโกรธครูเป็นฟืนเป็นไฟเจอ แต่พอเขาพูดจบสักพักหนึ่งเขาจะได้สติ เจอครูตรงไหน คนละฟากถนน อาจารย์สุพจน์เขาว่าดีไม่ว่า พออาจารย์สุพจน์บรรยายเสร็จพวกครูหลวงพี่ขอแสดงความยินดีสุดยอด ทางครูฝากต่ออีก ว่าเมื่อกี้เราเวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ j ใช่ไหม a กำลังสามลบ b กำลังสามมันทำไมจึงได้เท่ากับ a วงเล็บ a ลบ b วงเล็บ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง ถ้าครูเธอบอกว่ามันมาจากนิยามผมไม่ต้องการครับ จำได้ไหมลูกคณิตศาสตร์มันต้องมีที่มาเห็นคุณครูบอกว่าเราเรียนเลขาคณิตมาแล้วคือการพิสูจน์ นะ เนาะอ่ะ จบตรงนี้อย่างคร่าวๆหนูลุกยืนขึ้นเร็วนิดหนึ่งเอาเร็วเร็วเร็ว อ่ะมาตรงนี้ไม่ต้องเป็นแถวลูกมาเดินชิดเลยเรียกว่าปางสะดุ้งมาร อ่าสะดุ้งมารคือนั่งสมาธิอยู่ หก หกเจ็ดปีนี้ หล่อครั้งที่สี่จึงสำเร็จเป็นอย่างนี้ทองแท่งทั่วองค์การหล่อครั้งสุดท้ายที่สี่นี้ มีผ้าผู้หัวเป็นอาวุธ เรียกว่าอารวกยะ ทางนี้ท้าวเวสสุวรรณ สร้างในสมัยพระบรมไตรโลกนาถในสมัยอยุธยา เป็นสถานที่หล่อพระพุทธชินราชคือตรงนี้ นะที่หล่อพระพุทธชินราชคือหล่อไว้แล้วก็เก็บเศษทองที่เหลือจากหล่อหลวงพ่อมาสร้างเป็นพระองค์เล็กๆองค์หนึ่ง ซึ่งเรียกว่า พระเหลือ จะให้ทันสมัยแต่จริงๆชื่อเดิมดีแล้ว พระเสสันตปฏิมาก็คือพระที่เหลือจากการหล่อที่ในการหล่อพุทธราชมาทำเป็นฐานตรงนี้แล้วต้นโพสามเส้าก็คือสร้าง ปลูกมาพร้อมกับการสร้างวัดโอเคไหมอ่า เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปตรงโน้น ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูป